องค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์โปรดให้รองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ฝ่ายกิจกรรมพิเศษเชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในจังหวัดชัยนาทค่ะ ที่หอประชุมเทศบาลตำบลบางหลวงอำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาทค่ะศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยรักษ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีองค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ทรงห่วงใยความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัยจึงพระราชทานความช่วยเหลือเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายบัญชาเตชะสกุลรองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ฝ่ายกิจกรรมพิเศษเชิญสิ่งของพระราชทานมอบให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดชัยนาทจำนวน500ชุดโดยมีนายรังสรรค์ตันเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทเป็นผู้แทนรับมอบสิ่งของพระราชทานเพื่อนำไปมอบให้กับผู้ประสบอุทกภัยและมีหัวหน้าส่วนราชการผู้แทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชัยนาทผู้แทนนายกเหล่ากาชาดจังหวัดชัยนาทนายอำเภอสัพพยาผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านเข้าร่วมพิธีรับมอบค่ะนายรังสรรค์ตันเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทรายงานสรุปสถานการณ์อุทกภัยของจังหวัดตั้งแต่เดือนกันยายนเป็นต้นมามีพื้นที่ได้รับผลกระทบจำนวน 8 อำเภอ 39 ตำบล 233 หมู่บ้าน 4,918 ครัวเรือนและพื้นที่ทางการเกษตรได้รับผลกระทบ 156,083 ไร่บ่อปลา 207 บ่อซึ่งทางจังหวัดอำเภอปกครองส่วนท้องถิ่นและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้เข้าไปดำเนินการความเดือดร้อนในเบื้องต้นแล้ว
ครับเราไปกันที่จังหวัดอ่างทองนะครับนายสกลแก้วปวงคำนายอำเภอเมืองอ่างทองครับก็เป็นประธานเชิญถุงยังชีพพระราชทานสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีมอบแก่ราษฎรผู้ประสบอุทกภัย 71 ครัวเรือนครับที่ศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยหมู่ที่ 1 ตำบลจำปาหล่อโดยมีนายธีรยุทธทัศนัยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 1 ตำบลจำปาหล่ออำเภอเมืองอ่างทองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลจำปาหล่อและเจ้าหน้าที่จิตอาสาพระราชทาน 904 ร่วมกันมอบถุงยังชีพพระราชทาน นายธีรยุทธทัศนัยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 1 กล่าวว่าราษฎรหมู่ที่ 1 ตำบลจำปาหล่อประสบอุทกภัยเนื่องจากน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน 71 หลังคาเรือนและถนนของริมหมู่บ้านเจ้าพระยาก็ถูกน้ำท่วมตั้งแต่เดือนกันยายนที่ผ่านมาซึ่งทางจังหวัดอำเภอและหน่วยงานที่เกี่ยวข้ององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมูลนิธิและภาคเอกชนได้ช่วยการดำเนินการบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นแล้วแต่ที่ยังห่วงตอนนี้ก็คือแม่น้ำเจ้าพระยาเริ่มมีระดับน้ำที่สูงขึ้นอาจจะท่วมถนนของหมู่บ้านแล้วก็ท่วมริมน้ำเจ้าพระยาทำให้รถเล็กไม่สามารถผ่านไปมาได้ซึ่งชาวบ้านก็ร่วมกับจิตอาสาพระราชทาน 904 ทำแนวเพื่อป้องกันน้ำท่วมในพื้นที่
นางสาวนุชนาถประทีปธีรานันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็ได้ให้การต้อนรับเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์เจ้าอาวาสพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหารกรรมการมหาเถรสมาคมประธานคณะกรรมการฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ของมหาเถรสมาคมประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตต่างประเทศและประธานคณะกรรมการอบรมประชาชนกลางได้เดินทางมาเป็นประธานมอบเครื่องอุปโภคบริโภคช่วยเหลือวัดที่ประสบอุทกภัยในเขตคณะสงฆ์อำเภอบางบานอำเภอเสนาภาค 2จำนวน 30 วัดและมอบถุงยางชีพช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบอุทกภัยบริเวณรอบๆวัดวัดละ 10 ราย รวม 300 ราย โดยมีพระธรรมรัตน์มงคลเจ้าคณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเจ้าอาวาสวัดพนัญเชิงวรวิหารปลัดกระทรวงวัฒนธรรมผู้อำนวยการสำนักพระพุทธศาสนาจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธีณวัดโพตำบลกบเจ้าอำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ